สวัสดีมิตรสหายสายสองล้อท่านผู้ฟัง ผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE SOLO THAILAND by น้าหม่องพูดคุยสไตล์สบายๆเรื่องราวสารพันสาระที่เกี่ยวกับโลกยนตรกรรมในแวดวงของสองล้อเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับอ้อสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ถ้าอยากให้กำลังใจน้าหม่อมโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่เราคุ้นเคยกันดี ลูกสูบนี่แหละ แต่แขนที่จะกลมๆ มันดันเป็นทรงรีครับ การกลับมาแข่ง World GP ของ Honda ในปี 1979 โดยรถ NR 500 แล้วก็เครื่องยนต์ที่แบบ โอ้โห สุดๆ จริง ๆ เรามีบันทึกการพัฒนามาด้วยนะครับ จะพาไปดูเลยว่าทำไม Honda ถึงเลือกทางที่มันโหดขนาดนี้ แล้วเจออะไรกันบ้างกว่าจะสร้างเครื่องยนต์แบบนี้ขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ เป็นการเดิมพันที่ใหญ่มากจริง ๆ นะคะ คือมันท้าทายทั้งหลักวิศวกรรม ทั้งความคิดสร้างสรรค์แบบว่าที่มีอยู่ในยุคนั้นเลย เป้าหมายเขาชัดเจนมาก คืออยากจะชนะด้วยนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากตรงนี้ คือทำไมต้อง 4 จังหวะ ยุคนั้นนี่คือ 2 จังหวะครองสนามเลย แรงกว่าเห็นเห็น มันต้องมีอะไรมากกว่าเรื่องเทคนิคแน่ ๆ ใช่ไหมครับ
ประเด็นนี้สำคัญค่ะ คือ Honda เขาผูกพันกับเครื่อง 4 จังหวะมานานมาก ตั้งแต่แข่ง Isle of Man TT ยุคแรก ๆ เลย มันเหมือนเป็น DNA ของเขาไปแล้วค่ะ แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงหรือแม้แต่ผู้ก่อตั้งเองคุณโซอิจิโร่ฮอนด้าเนี่ยเขามองว่า 4 จังหวะคือเครื่องยนต์ที่แท้จริง เพราะงั้นการกลับมาแข่งครั้งเนี้ยมันก็เลยต้องเป็น 4 จังหวะเท่านั้นค่ะ มันเหมือนเป็นทางเลือกเดียวทางเลือกธรรมชาติของเขาเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้ววิศวกรอย่างคุณโยชิมุระเอง เขาก็เชื่อใน 4 จังหวะด้วยใช่ไหมครับว่ามันซับซ้อนกว่า แต่ก็มีศักยภาพมากกว่าอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ เขามองว่าความซับซ้อนนี่แหละ คือพื้นฐานของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ในอนาคต แสดงว่าทีมก็เชื่อมั่นในแนวทางนี้มาก
โอเค พอตัดสินใจแล้วว่าจะเอา 4 จังหวะ ทีนี้แหละโจทย์ใหญ่เลย จะทำยังไงให้มันแรงสู้ 2 จังหวะได้ นี่ก็เลยเป็นที่มาของทีม NR หรือ New Racing Block สินะครับ ที่ได้ยินว่าเป็นวิศวกรรุ่นใหม่ๆ ไฟแรงทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ โจทย์คือต้องแรงทะลุ 120 แรงม้าให้ได้ ซึ่งเป็นระดับของคู่แข่งตอนนั้น แต่กฎมันให้แค่ 4 สูบไงคะ ทีเนี้ยเครื่อง 4 จังหวะ มันแรงสู้ 2 จังหวะยาก ก็เลยต้องไปชดเชยด้วยรอบเครื่องยนต์ ต้องปั่นรอบให้สูงมากๆๆเลยค่ะ สูงแบบเกือบ 2 เท่าของเครื่องปกติเลยค่ะ
โห สูงขนาดนั้น
ค่ะ แล้วพอรอบสูงขนาดนั้นก็ต้องออกแบบระบบวาล์วใหม่หมดเลย กลายเป็น 8 วาล์วต่อสูบเพื่อให้มันหายใจทัน
8 วาล์วต่อสูบ แล้วจะยัดลงไปได้ยังไงในพื้นที่จำกัดจำกัดเดิมๆ ก็เลยเกิดเป็นไอเดียลูกสูบทรงรีนี่เอง
ใช่เลยค่ะ คุณโยชิมุระเขาเล่าว่า เพราะทีมยังเด็กๆกันอยู่ไงคะ เลยยังไม่มีกรอบความคิดเดิมๆว่า เอ้ย ลูกสูบมันต้องกลมเท่านั้นสิ พวกเขาเลยกล้าคิดนอกกรอบ กล้าตั้งคำถามกับอะไรที่เป็นพื้นฐานที่สุด อันนี้น่าสนใจนะคะ บางทีการไม่มีอคติเดิมๆเนี่ย มันเปิดทางให้นวัตกรรมได้จริง
จริงด้วยครับ แล้วเขาคำนวณกันว่าถ้าทำได้เนี่ย จะได้แรงม้าเท่าไหร่ครับ
ๆ คำนวณกันว่าน่าจะได้ถึง 130 แรงม้าที่ 23,000 รอบต่อนาที
โห 23,000 รอบ นึกภาพเสียงไม่ออกเลยครับเนี่ย สุดยอดจริง
แน่นอนค่ะว่าพอไอเดียมันล้ำขนาดนี้ ปัญหาทางเทคนิคก็ตามมาเพียบเลย ทั้งเรื่องแรงเสียดทานที่มันมหาศาลแน่ๆ การซีลกำลังอัดในรูปทรงแปลกๆ แบบนี้ การระบายความร้อนอีก แต่ทีมเขาสู้มากนะคะ คือคุณโยชิมุระถึงกับบอกว่าตอนนั้นแบบไม่ได้กังวลเลยนะ ว่าจะหมุนได้จริงไหม แค่แบบอยากทำให้มันสำเร็จให้ได้ อารมณ์นั้นเลย
ๆ แล้วปัญหาแรก ๆ ที่เจอแบบหนัก ๆ เลยคืออะไรครับ
พอรอบมันเกินหมื่นรอบเท่านั้นละค่ะ เครื่องพังบ่อยมาก
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ สาเหตุหลักๆ เลยคือก้านสูบมันบิดตัวค่ะ เพราะลูกสูบทรงรีเนี่ยมันต้องใช้ก้านสูบสองก้าน ทีนี้พอรอบสูงมากๆมากๆ มันเกิดการบิดตัวไม่เท่ากันชิ้นส่วนก็เสียหาย อันนี้แก้กันหนักมากทั้งออกแบบใหม่ ทั้งเรื่องความแม่นยำในการผลิตชิ้นส่วน ซึ่งต้องร่วมมือกับฝ่ายผลิตของ Honda แบบใกล้ชิดสุดๆ เลยค่ะ
โห แค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้วครับ แล้วเรื่องคลาสสิกเลย แหวนลูกสูบล่ะครับ แหวนทรงรีเนี่ยนะ จะซีลยังไงให้สนิทที่รอบ 20,000 กว่าเนี่ย
อันนั้นคือสุดยอดความท้าทายเลยค่ะ ลองผิดลองถูกกันเยอะมากๆ ตั้งแต่วัสดุ รูปทรงดีไซน์แหวนหลาย ๆ ชิ้นซ้อนกัน สุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้ายกลับมาใช้อะไรที่ดูเหมือน basic มาก ๆ เลยค่ะ คือแหวนโลหะแบบยืดหยุ่นได้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ
อ้าวเหรอครับ นึกว่าจะต้องเป็นอะไรที่ซับซ้อนสุดๆซะอีก
แต่เคล็ดลับมันอยู่ที่การคำนวณขนาด แล้วก็ผลิตมันออกมาให้ได้ความแม่นยำระดับไมครอนเลยค่ะ คือต้องเป๊ะมาก ๆ ในยุคที่เครื่องจักร NC หรือเครื่องที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ย มันยังไม่ได้แม่นเข้าทุกวันนี้นะคะ การทำแหวนลูกสูบให้ใช้งานได้จริงเนี่ย ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้โครงการมันเดินหน้าต่อไปได้ จากแค่ทดสอบสูบเดียวก็ไปสู่การสร้างเครื่องสี่สูบเต็ม ๆ ได้
ฟังเรื่องราวของ NR500 กับลูกสูบทรงรีนี่แล้ว มันสะท้อนความเป็น Honda มาก ๆ เลยนะครับ ทั้งความกล้าที่จะแตกต่าง ความเชื่อมั่นในทีมงานรุ่นใหม่ แล้วก็ความมุ่งมั่นแบบไม่ยอมแพ้ง่าย
ใช่ค่ะ มันคือตัวอย่างของการผลักดันขีดจำกัดทางวิศวกรรมแบบสุดๆ จริง ๆ เพื่อเป้าหมายเดียวเลยคือชัยชนะในสนามแข่งระดับโลก แม้ว่า สุดท้ายในสนามแข่ง NR 500 อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเปรี้ยงปร้างอย่างที่เขาหวังไว้อะนะคะ แต่มันก็ได้ทิ้งมรดกทางเทคโนโลยีแล้วก็แรงบันดาลใจไว้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
นั่นสิครับ ฟังแล้วก็ทำให้นึกถึงคำถามส่งท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้ความทุ่มเทชนิดที่แบบยอมทำในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของการแข่งขันบ้าง และอะไรคือแรงขับเคลื่อนจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดแบบนี้ น่าคิดนะครับ
Production Bike ในมาดของ sport bike แห่งยุค 90 ที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลกณเวลาขณะนั้น Honda NR 750 ปี 1992 street bike ลูกสูบรูปวงรีคันนี้ อวดโฉมเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนรถรุ่นอื่น ๆ ในอดีตและปัจจุบันก็ยังไม่มี ครับได้ฟังเรื่องราวย่อๆบนเส้นทางการพัฒนา ของ Honda nr500 ที่พัฒนาเพื่อสนามแข่งกันไปแล้ว ซึ่งต่อมาบน track การแข่งขัน เมื่อ Honda จึงยุติการพัฒนารุ่น NR 500 ที่เป็นรถแข่ง แล้วหันมาทุ่มให้กับรุ่น NS 500R ที่ใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะแทนที่ เพื่อต่อกรท้าดวลกับคู่แข่งที่ใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ และ Honda ก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้โดยเฟรดดี้ สเปนเซอร์ คราวนี้มาต่อเรื่องของ NR 750 ที่เป็นตัว production ที่ถูกผลิตออกมาเพื่อผู้ขับขี่ทั่วไป แต่ผลิตมาเพียงหลักร้อยคัน พร้อมค่าตัวที่สูงลิ่ว อาจจะเรียกว่าเป็น sport production ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในยุคสมัยนั้นก็ว่าได้ เป็นเวลาหลายทศวรรษ ที่ Honda เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีของมอเตอร์ไซค์ โดย NR 750 ได้กำหนดความหมายที่แท้จริง ของสิ่งนี้เห็นได้ชัดเจนในยุคนั้นอย่างชัดเจน แต่ Honda ไม่ใช่บริษัทที่จะละทิ้งแนวคิดทางวิศวกรรมสุดขั้วเพียงเพราะทางเลือกที่ง่ายกว่าประสบความสำเร็จอย่างไม่เคยมีมาก่อน แต่ยังมุ่งมั่นที่จะทำให้ลูกสูบรูปวงรีทำงานได้ และพัฒนาและสร้าง NR ที่ถูกกฎหมายสำหรับใช้บนท้องถนนเพียงประมาณ 700 คันในเวลานั้น NR 750 เครื่องยนต์ V4 ระบายความร้อนด้วยของเหลว ความจุ 78 cc 90 องศาถือเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ ในเวลานั้น Honda มีสิทธิบัตรเกี่ยวกับเครื่องยนต์นี้อยู่ประมาณ 200 ฉบับ เหตุผลที่ Honda ตัดสินใจลงมือในครั้งนี้ ก็เพราะการไหลของหัวสูบและประสิทธิภาพการเผาไหม้ ลูกสูบรูปวงรีทำให้ NR มีปริมาตรห้องเผาไหม้เท่ากับเครื่องยนต์ V-8 ซึ่งทำให้สามารถบรรจุวาล์วได้ 8 วาล์วต่อกระบอกสูบ พร้อม double overhead camshaft ที่ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ในห้องเผาไหม้ได้อย่างแน่นหนา แต่การทำให้ลูกสูบเป็นรูปวงรี หมายความว่าลูกสูบมีขนาดเล็กลง 30% เมื่อเทียบกับลูกสูบคู่ที่ใช้พื้นที่เท่ากัน ส่งผลให้แรงเสียดทานที่เกี่ยวข้องกับปลอกเสื้อสูบลดน้อยลงอย่างมาก เครื่องยนต์ V-8 เพราะมันเป็นเหมือนสูบแฝด ที่หลายคนบอกว่ามันคือ V8 สูบ เครื่องยนต์ใช้ชิ้นส่วนเพิ่มเติมจำนวนมาก ได้แก่ก้านสูบคู่ที่ทำจากไทเทเนียม ซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนในสมัยนั้น หัวเทียน 2 หัววาล์ว8 วาล์ว และคันเร่ง EFI 2 ตัวต่อกระบอกสูบ ระบบไอเสียในรูปแบบ 8 เข้า 4 เข้า 2 เข้า 1 เข้า 2 ซึ่งค่อนข้างมีความซับซ้อนอยู่ไม่น้อยทีเดียว ระบบจ่ายน้ำมัน EFI จึงมีความจำเป็น ในการป้อนส่วนผสมของอากาศและเชื้อเพลิง ไปยังกระบอกสูบอย่างแม่นยำ ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิง PGM FI ของ Honda มีปีกผีเสื้อคู่สำหรับแต่ละกระบอกสูบ โดยมีหัวฉีดเพียงตัวเดียวในแต่ละกระบอกสูบ ระบบนี้มี ECU 16 บิต ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับปี 1992 โดยคอยตรวจสอบเซ็นเซอร์ 7 ตัวที่แตกต่างกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งเชื้อเพลิง นี่เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ของ Honda nr750 ที่เป็น production bike คันแกร่ง และเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าสุดยอดในสมัยนั้นก็ว่าได้ แม้ว่ารุ่น NR 500 จะไม่สามารถพาไปสู่เส้นชัยได้ ก็ตามทีแต่ทว่า Honda ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นบนเส้นทาง ของการพัฒนา สวัสดี